สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมรักเกียรติฟาร์มนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูครับนี่เจ้าศรรามครับอัปเดตศรรามอีกครับนี่ วัวเพศผู้ครับอายุตอนนี้ก็19
20 เดือนกว่า
ย่าง20 เดือนแล้วเนาะ
20 เดือนกว่าแล้ว
20 เดือนกว่าครับนี่
20 เดือนตอนที่5
ตอนวันที่5 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็20 เดือนครับ
ก็ 20 เดือนแหละ20 เดือน
เพศผู้ครับ ถือว่าตัวนี้ลักษณะเด่นก็ครบเครื่องเรื่องโบ๊ทนะครับเนาะเสียนง
ใช่ โบ๊ท
นี่ครับ
ทำไมเขาเรียกว่าโบ๊ท
ทำไมถึงเขาเรียกว่าโบ๊ทครับพี่น้องครับนี่
คลิปหูดำ
อันดับแรกครับนี่คลิปหูดำเนาะ
จมูกดำขอบตาดำ
นี่ครับ จมูกดำ
เดี๋ยว มาดำแล้วข้อขา
ขอบตาดำครับ
ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน
นี่ครับข้อขาเนาะ
ข้อขาดำ
ข้อขาดำ
กระบอก ดำ กระบอกดำ
กระบอกดำครับนี่
กระบอกดำ
กระบอกดำ
ไข่ ดำ
นี่ครับ
ไข่ดำ ไข่ดำไปดูตูดตูดก็ดำ
ดำ นี่ครับลักษณะด้านหลังครับ
อันนี้จะครบเครื่องเรื่องโบ๊ทตรงนี้ ตูดเขาจะดำ
นี่ครับดำ
ดำหมด
หางสวยนี่ลงมา
อันนี้เป็น อัปเดตการพัฒนาการของเขา
นี่ครับ
ใครที่ตามก็น่าจะถ่ายตอนประมาณอายุ17 เดือนหรือเปล่า
ใช่ครับตอนที่ถ่ายตอนนั้นช่วงนั้นอายุ17 เดือนครับนี่
ใช่ไหม 7 เดือน 17 เดือน before after ตอนนี้ 20 เดือน
before after อันนี้20 เดือน
ผ่าน3 เดือนครับเนี่ย
อัปเดตในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาครับนี่ว่า
ทีนี้ผมเล็งไว้ มันบูทมันโครงสร้างมันก็ได้นะคน มันได้มัน20 เดือน
20 เดือนครับนี่โครงสร้าง
ออกงาน ได้3 ตัวแล้ว
ออกงาน3 ตัวแล้วเนาะ
ฝึกงาน
ฝึกงานนะครับในเอาไปปั้นครับผสมจริงครับ
แม่ไทยบ้า
ลองดูครับแม่ท้ายบ้านครับนี่
ผมไว้ปีหน้า
สีครับยิ่งโตยิ่งเข้มครับพี่น้องครับ
เราจะโบ๊ทในข้างหลังใช่ไหม
เนี่ยด้านหลังโบ๊ทนะครับสีดำครับ
มันจะเป็นสาย SK 520
จะเป็นสาย ตัวนี้สาย SK 520นะครับนี่
ของ ทายาทไอ้มดแดง
ทายาทเจ้ามดแดงครับ
ยืนรอของครับ
นี่ครับวันนี้ก็
แล้วก็
โชว์รอครับ
วัด ที่เขาไปเลย
สีนี่ยิ่งโตยิ่งเข้มครับนี่
อันนี้เข้มครับ ผมยังแปลกเลยเข้มมาก
ยิ่งเข้มครับ
คลิปหูดำเขาเข้มเลย
กีบหูก็ดำเข้มมากคือมองแล้ว มองแล้วรู้เลยครับว่าโบ๊ทครับเด่นมากครับตัวนี้
วัวต้องดูใกล้ๆครับต้องดูใกล้ๆ
มองใกล้ๆนี่ครับนี่ครับ
ลิ
ขานี่ข้อขานี่
งเขา กระชับ
ขยับ
ลิงเขากระชับเสียง
กระบอกดำ
ไข่เขาก็สมบูรณ์ เป็นลูกผสมครับเราจะพัฒนาพวกลูกผสมแบบแม่ไทยขึ้นบ้าง รอ
ยืนรอครับนี่ เจาะจมูกเรียบร้อยครับ เพราะว่า อายุช่วงวัยรุ่นนี่เป็นสัตว์เริ่ม
ต้อง ดื้อ
ดื้อครับ เห็นตัวเมียไม่ได้ครับนี่ เอาไม่อยู่ครับ เจ้าของสูง180
อันนี้ร้อยน่าจะ140บวกอะ
ยังเอาไม่อยู่เลยครับนี่
ยังไม่ได้วัดเลยว่าประมาณเท่าไหร่น่าจะ150เกือบแล้วเนี่ย ข้อขาเขาจะตรงนะสังเกตข้อขา เอาไปปรับพวก แม่ที่ข้อขานอนกีบเท้าไม่สวยเอาไปปรับได้ นี่ตัวนี้ก็ปีหน้าก็เริ่ม ออกงาน
เดี๋ยว สักประมาณปลายต้นกลางปีเนาะก็จะพาติดตามผลงานเนาะเพราะว่า
ปี นะครับ
รับผสมจริงไปแล้วครับ3ตัวเดี๋ยวจะพามาอัปเดตผลงานลูกของเจ้าศรรามหน่อยนะครับพี่น้อง ว่าทายาทผลผลิตเขานี่จะมีลักษณะเด่นเหมือนพ่อหรือเปล่า จะมีออกโบ๊ทบ้างไหมหรือ สีจะแดงเหมือนพ่อเลยไหมครับนี่เดี๋ยวมันสามารถออกได้ครับตามพันธุกรรมของเขาครับวัว
ออกได้ทุกทาง
ใช่ครับ
เวลาน้อยหน้า มา นี่ให้เขาเดิน
เดี๋ยวให้เดินดูนะครับเดิน
มาได้
โชว์นะครับ
เดิน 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 ยุบยุบ พอ ขา ถอยก่อน ถอยอ่ะถอยถอยดีๆ ถอยดีๆ ถอยดีๆ ถอยดีๆ
ครับดาวรุ่งครับมาใหม่ครับดาวรุ่งไฟแรงครับนี่
เขาแบบคึกคักมากเลย <laughs> เขาคึกคัก <laughs> เขาวัยรุ่นนะมันวัยรุ่นเลย
วัยรุ่นครับนี่นมใหม่ไฟแรงครับนี่เด็กปั้นเสียนงครับ
<laughs> ปั้นเอาไว้ ให้พัฒนากับ โลกผลงานเจ้าหมูทอง
เดี๋ยวจะทำการผ่ากับสายพันธุ์เจ้าหมูทองอีกทีหนึ่งครับนี่
เพราะว่าลูกเจ้าหมูทองมันไม่ติดโบ๊ทบางตัว มันไม่ติดโบ๊ทเราก็จะใส่ โบ๊ทให้กับลูกหมูทอง ต่อสายกันเลยต่อสายกันยาวๆเลย
ใช่ครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับคนรักสัตว์วัวครับนี่
เรื่อยๆนะ
เราต้องไม่หยุดพัฒนาครับ
เวลามันยืนพอครับพอ ไปข้างหน้าหน่อยนะไอ้ไก่ตัวนี้ไปข้างหน้าก่อน ขาไปข้างหน้า ไปข้างหน้า พอ แค่นี้แหละเนาะ ตามสายพันธุกรรมเขาจริงๆ เขาบอกอะไรเขารู้นะ
นี่ครับ
เลี้ยงไม่ยากตรงนี้ กินเป็นเวลา
ใช่ครับนี่ เทคนิคของเสี่ยนงครับ ให้กินเป็นเวลาครับ ไม่มีปัญหาครับเลี้ยงง่ายครับ จัดสรรดูแลให้ถูก
กลางคืนก็บุฟเฟ่ต์เหมือนที่เคยถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนกลางคืนเสี่ยนงก็จัดบุฟเฟ่ให้อีก ตอนเช้าออกเดินสวนครับ เดินเล่นออกกำลังกายนิดหนึ่งตอนเที่ยง
เที่ยงนอนอาบน้ำนอน
อาบน้ำนอน
อาบน้ำนอน
ตอนเย็นจัดบุฟเฟ่อีกครับนี่
นี่ยิ่งกว่าคนนี่
ดูแลดียิ่งกว่าลูกในไส้ครับพี่น้อง
ยิ่งกว่าเมียอีก
<laughs>
หันมาครับเบาๆ
ถ้าใครมีก็ต้องรู้ครับเข้าใจกันนะครับ
แหมยืนแบบนี้เลย
นี่ครับ ยืนแบบนี้นี่โอ้โหสุดยอดครับนี่รูปหล่อครับเชิด ตามตำราเลยครับนี่ เต็มกล้องเลยครับ
งานนั้นขอให้ ของงานดีๆหน่อยเด้อ งานที่สวยหน่อยจะได้อยู่ด้วยกันนานๆใจบ่ อันนี้เต็มที่นะ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม